สวัสดีจ้าวันนี้นะคะมาเข้าครัวกับนุชค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้หมึกสวยๆมากเลยจ้า เราจะเอามาผัดกันนะคะทุกคนก่อนรับชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปจ้าเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะหมึกของเรานะคะเราซื้อมานะคะ1กิโลนะคะ หมึกของเรานะคะไซส์กำลังพอดีเลยจ้าทีนี้นะคะเราก็ล้างทำความสะอาดเนาะ เราจะล้างจนกว่าไม่มีฟองนะคะทุกคนดูสิคะเนี่ยฟองเยอะมากเลยนะคะไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรเนาะฟองถึงได้เยอะขนาดนี้ นี่ค่ะ ล้างหลายๆน้ำนะคะอันนี้นะคะนุชก็จะล้างแบบว่าจนได้น้ำใสเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะแล้วก็อย่าลืมเอาตาของหมึกออกนะคะ เนี่ยเลยจ้ะ นี่ ทำไปจนกว่าจะหมดนะคะ สวยมากเลยขาวมาก พอเราเอาตาหมึกนะคะออกเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคนทีนี้ก็ เอามาล้างใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะนี่เลยจ้าล้างให้สะอาดนะคะจนน้ำใสนะคะทุกคน ล้างไปเรื่อยๆเลย ล้างจนกว่าฟองจะหมดนะคะ อันนี้เราล้างประมาณเกือบ10น้ำค่ะทุกคนทีนี้เราก็ได้น้ำใสแล้วนะคะทีนี้เราก็กรองเอาหมึกของเราเลยค่ะ ให้หมึกของเรานะคะสะเด็ดน้ำ นี่เลยสวยมากขาวจั๊วเลยทีนี้เราก็เอามาหั่นค่ะเตรียมผัดนะคะ หั่นตามชอบเลยนะคะใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นได้ตามสะดวกเลยจ้ะ ตามที่ตัวเองต้องการเลย เพราะว่าเราทำกินเองเนาะ อันนี้เราจะเอาไว้นิดนึงเผื่อทำเมนูอื่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำค่ะทุกคนอันนี้นะคะเราก็จะลวกก่อนลวกแล้วก็น็อกในน้ำเย็นนะคะเพราะว่า หมึกของเรานะคะก็จะได้เด้งนะคะ เราก็มาเก็บใบกะเพราจ้าเก็บกะเพราก็ง่ายๆค่ะหลังบ้านค่ะตอนนี้นะคะหน้าฝนนะคะใบกะเพราก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะใบกำลังอ่อนๆเลยทีนี้เราก็เอาปลาหมึกมาลวกเลยจ้า เด้งขึ้นมาทันทีเลยเราลวกนะคะแป๊บเดียวนะคะ น้ำเดือดนะคะเราก็ใส่ปลาหมึกแล้วก็ลวกแป๊บเดียวค่ะทุกคนแล้วก็เอาขึ้นมาเลยไม่ต้องให้สุกนะคะ ได้แล้ว หมึกนี้นะคะจะกรอบกรุบๆเลยนะทุกคนทีนี้นะคะเราก็มาเตรียมเครื่องเลยจ้าพริกนะคะเราก็ใช้เป็นพริกสดแล้วก็พริกแห้งจ้ะ แล้วก็กระเทียมนะคะตำลงไปเลยความเผ็ดนะคะแล้วแต่เราชอบนะคะชอบแบบไหนเราก็ใส่ลงไปเลย นุชนะคะใส่พริกไปกำหนึ่งเลยค่ะทุกคนสงสัยจะแซ่บซีดหน้าเนาะซีดแน่นอนเลยจ้ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันก็ตามชอบนะคะ ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ ทีนี้เราก็เอาพริกนะคะ มาผัดให้หอมเลย จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ อย่าให้พริกไหม้นะ พอพริกของเราหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่หมึกของเราลงไปเลยจ้า เริ่มมีอาการไอนะคะทุกคน เพราะว่าพริกฉุนมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็ผัดคลุกไปในพริกสักพักหนึ่งนะคะ ปรุงด้วยน้ำตาลนะคะ ซอสหอย 2 ช้อนค่ะ น้ำตาลใส่ 3/4 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 2 ช้อนเหมือนกัน ผงนัวค่ะ ตามชอบค่ะ ใส่น้อยเสียบน้อย ใส่หลายเสียบหลายจ้ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ตามชอบเหมือนกันค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ แล้วก็เหยาะด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เล็กน้อยเท่านั้นค่ะทุกคน ดูสีของเขานะคะ สีเริ่มน่าทานแล้ว นี่เลยจ้า ผัดแค่แป๊บเดียวเช่นกันค่ะทุกคน ทีนี้ก็ชิมรสชาติเลยจ้ะ ก่อนใส่ใบกะเพรานะคะ เหยาะน้ำปลาเล็กน้อยจ้า ทีนี้ก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะทุกคน เนี่ยใบกะเพราของเรานะคะ หอมมาก ใบกะเพราบ้านนะคะ หอมจริงๆค่ะทุกคน ใส่ไปตามใจชอบเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดให้ใบกะเพราสุกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าทานมากเลยจ้า ตักใส่จานพร้อมกินได้เลยค่ะ ไข่เจียวไข่ดาวเพิ่มเติมได้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วแต่ชอบเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหม เราไปกินกันเลยจ้า วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย